สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าหาแหนงหน่อไม้ไฟ หน่อไม้ไร่ หรือว่าหน่อไม้คายเนาะจ้า แล้วแต่บางพื้นที่ที่เพิ่นสิฮ้องเนาะจ้า ก็มาเลาะป่าเลาะหยังเลยค่ะ ก็เห็นอยู่จ้า แต่ว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ก็สิบ่ได้ถ่ายภาพตอนเก็บให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ก็สวยๆงามๆ ก็เป็นตาแกงแซ่บบ่พี่น้องว่า เดี๋ยวก็สิขออนุญาตเก็บ จั่งไปเจอกันอยู่บ้านเนาะจ้ะ ว่าหมานส่ำใดแน่ ว่าได้หลายบ่หยังนี่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าก็ลืมเอาขาตั้งกล้องมาค่ะ จั่งแม่นเป็นคนขี้ลืมนี่แหละค่ะ ปัญหานี่จ้ะ ต้องขอโทษเด้อค่ะ เลยบ่ได้เก็บบรรยากาศที่เอาเนาะ หาแหนงหน่อไม้ให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นป่านะคะ มาผู้เดียวค่ะ ป่าไฟไหม้